สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับชุดโซนิกนะครับ 66 นะครับ ชักเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อฝาลูกค้าส่งมาทำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้หลบวาล์วกับปาดหัวลูกสูบนะครับ ต้องปาดหัวลูกสูบหน่อยหนึ่งแล้วก็หลบวาล์ว แล้วก็เจาะตาน้ำนะครับ อันนี้ก็ ฝานะครับทำการนะครับ เปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนบ่าเปลี่ยนวาล์วนะครับ เปิด port ให้ด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเปิด port มาด้วยนะครับ ก็เปิดให้ทั้งไอดีและไอเสียเลยนะครับ นี่ครับ เปิดเยอะเกินก็ไม่ได้ครับ ทะลุรูน้ำอีกครับ ฝาโซนิกนะครับ ก็เปิดระวังด้วยนะครับ ด้านในจะชอบทะลุถึงรูน้ำตรงนี้ครับ ก็ถ้าทะลุก็ต้องมาเชื่อมพ่อเปลี่ยนบ่าใหม่ครับ ถ้าเชื่อมแล้วมันร้อนหลอดหลุดก็ต้องเปลี่ยนหลอดอีกนะครับ ก็เปิดระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้านะครับ เปิดแล้วทะลุมานะครับ ให้ดูด้านในก่อนนะครับ นี่ครับ ก็โค้งๆไว้นะครับ อย่าไปตัดตรงนะครับ ตัดตรงทะลุรูตรงนี้แน่นอนนะครับ รูน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องเสียเวลาทำฝาใหม่กันอีกนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง เสื้อสูบลูกสูบกันบ้างนะครับ อันนี้คือปกติธรรมดาของเขานะครับ เวลาเราตีปอกคว้านนะครับ ที่ร้านจะใช้เป็นปอกแบบ ปิดหมดสนิทหมดเลยนะครับ แล้วเจาะรูน้ำเอานะครับ มันจะป้องกัน ปัญหาน้ำรั่ว น้ำดันนะครับ ได้ดีกว่านะครับ ได้ดีกว่าแบบของเดิมมันนะครับ เพราะว่ามันลูกสูบค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำปอกหนาไว้นอกนะครับ71มิลนะครับใน66นะครับ ก็หนาประมาณ5มิลนะครับ ก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสเต็ปดันโลครับ ทิ้งลายมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มาพูดถึงเรื่องเสื้อสูบวันนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ น่าจะยังไม่เคยทำรถเลยนะครับ แล้วก็ ยังแบบไม่มีความรู้เลยนะครับ ส่งมาแต่ของน้องเขาเป็นเวฟนะครับ เวฟ ก็ มาทำวาล์วโซนิกไปนะครับ แล้วก็คว้านลูกสูบไปนะครับ ปรากฏว่าสินค้าไปถึงน้องเขานะครับ น้องเขายังไม่กล้าประกอบนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ยังไม่กล้าประกอบนะ เพราะว่าน้องเขาเอาไปส่องแสงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วมันเห็นมีแสงเข้าเนี่ยครับ น้องก็คิดว่าทางร้านคว้านปอกมาให้เบี้ยวนะครับ หรือว่าคว้านไม่ตรงนะครับ มันมีแสงอยู่ข้างเดียวนะครับ สังเกตนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าหัวลูกสูบเนี่ยครับ มันไม่กลมนะครับ มันจะขยับได้นิดนึงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็เวลาส่องแสงมองเนี่ย มันจะเห็นอยู่ข้างเดียวนะครับ ถ้าเกิดหัวลูกสูบมันไปชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ย มันจะไม่มีแสงเลยเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเอาทางนี้ชิดนะครับ ทางนี้ไม่มี ทางนี้มีนะครับ เห็นไหมครับ ก็มันจะเป็นปกติของเขานะครับ ในการคว้านเสื้อสูบนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแสงลอดผ่านได้เนี่ย แต่เวลาใช้งานจริงนะครับ มันจะมีแหวนลูกสูบอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็ไม่รู้นะครับ ใส่ไปแต่ลูกสูบไม่ยอมใส่แหวนลูกสูบ แล้วก็บอกว่าร้านคว้านเบี้ยวนะครับ สตาร์ทรถไม่มีแรงอัดเลยนะครับ แรงอัดรั่วได้นะครับ อันนี้ก็มาอธิบายในคลิปนี้ให้เข้าใจนะครับว่า หัวลูกสูบมันไม่กลมนะครับ ถ้าเกิดหัวลูกสูบกลมนะครับ คว้านใส่ไปเนี่ยวิ่งยังไงลูกสูบมันก็จะติดนะครับ มันจะติดคาเสื้อสูบเลยนะครับ เขาจึงผลิตมาให้มันไม่กลมนะครับ เพื่อที่จะใส่แหวนได้นะครับ เพื่อที่จะพาแหวนลูกสูบเนี่ยขึ้นลงได้นะครับ ถ้าเกิดหัวลูกสูบกลมปุ๊บแหวนลูกสูบไม่ต้องใช้เลยครับให้มันรีดน้ำมัน เองอะไรเองรับแรงอัดเองได้เลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับ มันจึงต้องมีแหวนมารับแรงอัด1ตัวนะครับ กวาดน้ำมัน1ตัว นะครับ ก็อันนี้เป็นปกติของมันนะครับ เวลาคว้านนะครับ ไม่ได้คว้านเบี้ยว นะครับ อย่างที่น้องเข้าใจนะครับ แล้วก็ มันจะต้องมีแสงอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าใครคว้านแบบว่าเอาลูกสูบใส่ไปไม่มีแสงได้เลยติดต่อผมด้วยครับ ผมมีงานให้นะครับ ก็เดือนหนึ่งหลายร้อยตัวเหมือนกันนะครับ คว้านเสื้อสูบนะครับ จะได้จบปัญหาเรื่องการคว้านแล้วเอาลูกใส่ไม่มีแสงแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นปกติของมันนะครับ ยังในประเทศไทยยังไม่มีใครที่ทำได้นะครับ ที่คว้านไปแล้ว เอาลูกสูบใส่ปอกไปไม่มีแสงแบบนี้ครับ ก็เป็นปกติของมันนะครับ ก็มาอธิบายให้เข้าใจด้วยนะครับ อันนี้ก็ของลูกค้าประจำที่เคยส่งมาทำนะครับ เดี๋ยวเราก็ ปาดหัวหลบวาล์วเจาะรูน้ำให้ก็พร้อมส่งกลับให้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ